สวัสดีครับทุกคนครับก็คือ ช่วงนี้นะฮะ มาอัปเดตสวนให้เห็นนะฮะหลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้วนะฮะคือตั้งแต่ก่อนพายุวิภาเข้านะฮะ ก่อนพายุวิภาเข้าก็แบบ โอ้โห หลังจากนั้นมา ตอนนั้นนะก็ไม่ค่อยได้อัปเดตเลยไปเดินไปแต่แม่น้ำปิงนะฮะกลางร่มไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกคน เนี่ยนะก็กำลังทำเป็นแบบเหมือน ที่เอนหลังแล้วก็ออฟฟิศจอมๆนะครับตรงนั้น ให้น้องๆมาช่วยทำนะฮะ อืมก็เป็นออฟฟิศจอมๆของทางนี้ นะครับ ก็ที่ นั่งทำงานด้วยนั่งเอนหลังด้วยเก็บของได้ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ ก็คิดว่าแบบน่าจะแบบ จิปาถะอยู่ข้างในนะครับ นี่ดูอะไรยังละเกียดละกะอยู่นะทุกคนนะ ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ เข้าที่เข้าทางดีนะฮะ ตัวร่วงก็ร่วงไปนะเลมอน เนี่ยเลมอนญี่ปุ่นร่วงอีกสองสามเลยนะครับเนี่ย เลมอนญี่ปุ่นมันโดนฝนนะฮะ นี่อย่างมันถึงอายุของเขาด้วย นี่คือผมได้ชิมเนี่ย ฝรั่ง ฝรั่งพุทรานะฮะเปรี้ยวอมหวานอร่อยดี ผู้ดูพวกเหล็กพวกนี้นะฮะ ก็ยังละเกะละกะอยู่นะทุกคนนะ อืมอร่อย หอมหวานทุกคน นะฮะก็ทำ ตอนนี้มันมันยังไม่เสร็จนะฮะทุกคนตอนแรกคิดว่าจะไม่ถ่ายรอถ่ายครั้งเดียวมันเสร็จเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้เห็นถึงกระบวนการเนาะ ว่าแบบมันยังไง อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอก็เดินเข้ามาในสวน ช่วงต้นไม้อะไรที่มันเลื้อยๆอ่ะก็คือจะต้องแบบ เอาออกอ่ะ นะฮะก็ทำ หลังคาคลุมไปเพราะว่าต้นไม้บางอย่างเนี่ยเขาไม่ถูกกับ พวกเขาอยากได้แดดอะทุกคน อืม เขาอยากได้แดด นี่ก็คือส่วนที่ ผ่านนะผ่านพายุวิภาไปนะ แต่ก็แบบ เนี่ยตอนเนี้ยก็ยังมีครึ้มออกมาไม่รู้แบบครึ้ม ครึ้มลูกไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ครึ้มลูกไหน ชื่ออะไรลูกใหม่มาหรือเปล่านะฮะ ก็ต้องรอดูกัน นะ ก็จะต้องแบบปรับปรุงไปหลายแห่งหลายที่นะทุกคนนะ ปรับปรุงไปหลายที่เพราะว่าอะไรที่มันยังไม่ติดเหมือนโซลาร์เซลล์อ่ะยังวางกระจัดกระจายตามพื้นอยู่เลยนะ อืม นะฮะ ก็จะค่อยๆอัปเดตให้เห็นนะฮะทุกคน ค่อยๆปรับปรุงไปนะฮะ ว่าตรงนี้ก็คือแบบจะทำเป็นทางเข้านะครับ ทำเป็นทางเข้านี่แหละฮะก็มาอัปเดตให้เห็นถึงบรรยากาศสีเขียวๆด้วยกันนะครับทุกคน บรรยากาศของสวนนะฮะมาดูอะไรที่แบบมันสบายหูสบายตานะทุกคนนะ นะครับ คือโอ้ผีเสื้อตัวนี้สวย เขามา เขามาดมต้น พวงชมพู อืมฮะ พวงชมพูเขาโดนฝนเขายิ่งแบบขยายโน่นเลยทุกคน ขึ้นไปข้างบนเลย พวงชมพู เขายิ่งขยายไปข้างบน บางทีถ้ามันรกมากๆมันก็เป็นวัชพืชอ่ะมันต้องได้ตัดอ่ะทุกคน มันต้องได้ตัดเนี่ยเป็นใบของพวงชมพูหมดเลยนะฮะ อืม ไอ้ที่ร่วงก็ร่วงไปนะฮะ นี่เป็นดอกว่านนะครับแต่ไม่รู้ดอกว่านอะไรจำชื่อไม่ได้ เป็นต้นว่านนะครับเป็นเป็นสมุนไพรอ่ะ เป็นสมุนไพร อันนี้ก็ ชายผ้าสีดา หน้าฝน ชายผ้าสีดาหน้าฝน เนี่ยยังละเกะละกะอยู่อะไรอะ หลายอย่างนะทุกคน จีเฟิร์นกำลังแบบ งามเลยทุกคนดู ต้นทรีเฟิร์น นะฮะ ก็มาถ่ายอัปเดต บรรยากาศสีเขียวให้ทุกคนเห็นนะฮะทุกคนไม่ได้ถ่ายหลายให้ดูหลายวันแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจาก พายุวิภาด้วยนะฮะและ อีกด้านหนึ่งนะฮะพี่น้องชาวไทยนะที่อยู่ทางฝั่งชายแดนกัมพูชานะฮะก็หวังว่าเขาจะเจรจาให้เป็นผลสำเร็จนะ ที่ไปเจรจาที่นายกมาเลเซียเป็นประธานนะฮะประธานอาเซียนนะฮะ หวังว่าเขาเจรจาได้ผลนะครับแล้วก็จะได้หยุดยิงกันเนาะจะได้กลับบ้านไปทำมาหากินกันนะฮะ เปิดดงเปิดด่านอะไรเงี้ยสส่วนชายแดนก็ค่อยตกลงกัน ว่าจะเอายังไงนะฮะ แต่ที่แน่ๆก็คือทรัมป์เนี่ยเอาภาษีมาขู่แล้วนะฮะถ้ายังไม่หยุดยิงอ่ะก็คือจะขึ้นภาษี ภาษีนำเข้าอ่ะโอ้โหเท่าไหร่สามสิบหกหรือว่าสามสิบแปดอ่ะจำไม่ได้นะฮะ อืม เขาเอาภาษีมาขู่แล้วนะ ถ้าไม่หยุดจริงนะฮะ ก็ติดตามกันไปนะฮะ ว่าอะไรแบบ จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะ แต่ที่แน่ก็คือปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะฮะ เว้นแต่ว่าแบบเออมันจะออกมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเองนะฮะทุกคนนะ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้นะผมมาอัปเดตบรรยากาศของสวนให้เห็นนะฮะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่โน่นนี่นั่นนะฮะที่ระเกะระกะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน ก็มาแบ่งปันมาให้ทุกคนเห็นนะครับ ช่วงการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ภาพบรรยากาศของสวนนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะทุกคนก่อนจากไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ เพื่อที่ว่าแบบจะได้ดูคลิปใหม่ๆที่ผมอัปเดตด้วยนะครับทุกคนนะฮะ ได้ดูคลิปใหม่ๆด้วยกันนะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ